นารูโตะมาวะอิโนสุกิอิโนสุกิ เอาดิเอาดิเอาดิ ตายตายตาย ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงเนี่ยนารูโตะแม่งตัวปลอมเยอะชิบหายเลย ว้าโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เก็บสามคนดู triple kill Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นนูไปดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นบน store ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ store ไต้หวันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเป็นแบบว่า test นะครับ test beta นะท่านผู้ชมนะเออสำหรับใครที่อยากจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้มาเล่นแล้วก็นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ วิธีการก็คือสมัคร Gmail ใหม่นะฮะแล้วก็โหลด วี พี เอ็น ไต้หวันมานะครับสำหรับใครที่ใช้บน Android นะจากนั้นนะครับก็ย้าย store ไปที่ประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเจ้าตัวเกมนี้ได้เลยนะวิธีการย้ายอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเมื่อเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ทำการต่อ วี พี เอ็น ไต้หวันแล้วเข้าเล่นเกมนี้ได้เลยนะจ๊ะคนดูนะอืม อ่า วี พี เอ็น ที่ผมแนะนำจะเป็นในส่วนของเอ่อ ยู ยู Booster นะครับในการเล่นนะมันจะเล่นได้นะครับคนดูนะอ่าเป็นเกมแนว MOBA อนิเมะห้าปะทะห้านะรวมอนิเมะชื่อดังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดราก้อนบอลวันพีชนารูโตะอ่าบีทจูจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์อันล็อกอันเดสมาเชสนะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหตึงเปรี้ย มาแล้วว่ามาแล้วว่า พร้อมเปิดพร้อมเปิดอยากเกิดแต่เปิดผิดคนนะไม่เอาอย่างนี้ อ่าตัวไหนดี เอาโนบาระดีกว่าเรานี่โนบาระโนตึงแล้วนะคนดูนะ โคโนด โอกามาโนมันนันเซ เย้ มาว่ะมาว่ะคนดู ผมบอกเลยว่าโหดจัดจัด เย้ very good ตังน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 ังตังนังนังนังตังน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 ังตังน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 ัง มาดิมาดิมาดิ โอ้ฝั่งนู้นมีตัวอะไรบ้างวะคนดูนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเอ่อเราอยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นมีอิโนสุเกะนะครับจาก Demon Slayer แล้วก็ Unlock Undead นะตัวผู้หญิงแล้วก็ อะไรนะวีเซอร์นะครับอืมจากดราก้อนบอลนารูโตะนะท่านผู้ชมนะจากการ์ตูนนารูโตะแล้วก็ไอกาลาจากนารูโตะเหมือนกันฝั่งเรามีโนบาระนะครับมีอ่าชิโนบุนะครับโอ้กดไม่ไอ้นั่นไม่ทันคนดูตึงจัดตึงจัดไปดิเรา
Welcome to All Star Arena. Five seconds till the battle begins.
ไป let's go เราจะไปบนกันนะครับอันนี้มันเป็นของ
Prepare to strike.
เราเป็นสาย
All troops deployed.
attack ตีไกลนะท่านผู้ชมนะ Yeah very good แต่ผมขอกลับปรับภาพแป๊บหนึ่ง ผมว่าเกมมันยังไม่ค่อยเสถียรมาเรื่องการปรับภาพอะไรพวกนี้นะฮะ อะไรนะ frame rate frame rate low เลย
あー、だる。
ปรับใหม่อีกรอบนึง กดไม่ค่อยจะติดด้วยนะ อันนี้ผมเล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะ แต่รีบซื้อไปหน่อยว่าจะแบบรอ Phone แปดมา <laughs> อาจจะอาจจะนะครับถ้า Phone แปดมาแล้วอาจจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปขายนะครับ
こっからが本番ね。
อันนี้เป็น Snapdragon แปด Gen สองนะ กูตรึงกูตรึงของแท้แท้วา มาดิ มาดิ เฮ้ยเราปรับเป็นโหมดอะไรอยู่วะ ลองโหมด X ดิ
First blood.
แล้วก็ปรับกลับโหมดเดิมมันชอบแบบว่าตอนแรกตอนนั้นมันรันได้ร้อยยี่สิบเฟรมอะคนดูเกมอะ
こっからが本番ね。
แอร์ซื้อเอาดิ แต่เกมมันดีอยู่นะคนดูผมบอกเลยแต่มันต้องคงต้องแก้บั๊กเพิ่มอ่ะ
Our turret is under attack.
มันปรับเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับเกมนี้นะไม่ใช่ มันปรับเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะเกมนี้ วันนึงผมขอแม่งวุ่นวายอยู่กับการปรับ กราฟิกจริงๆเลย ของเตรเตรวา
私は強くなるの。
มา เฮ้ยเพื่อนเราโดน
そのためなら何でも。
เอาดิเอาดิสวยติดตามให้ก่อน อื
An ally has been slain.
ม อืมเอาดิ เออ เฮ้ยบากอะ ปรับต่อก่อน มันอยู่ด้านบนเว้ยผมกดไม่ค่อยโดน เอาวะ เอช ดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับพวกนี้
An ally has been slain.
ให้ตันก่อน ไอ้ตอนนั้นแม่งเล่นมันมันรันได้ภาพได้ตั้งร้อยยี่สิบเฟรมอะไรอยู่ๆก็เจ็ดสิบกว่าเฟรมเองเฟรมล็อกเฉยเลยคุณดูนะ เซ็งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณดูเอาเท่าที่เอาได้เท่านี้ก็เท่านี้ มันแบบเหมือนแพดมันแบบเออๆนะคนดูนะ ไป
私は強くなるの。
<laughs> ไม่ได้เล่นตั้งดีโมแต่ปรับภาพอ้าวอ้าว
そのためなら何でも。
สวยนี่ดิบวกเลยดิ อืมอืมอืม สวยเพื่อน
Our turret is under attack.
นี่นะไม่ตุยเพื่อน เรา นี่เอาดิ อันติมาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยกลางเราแม่งเดือดจัดแต่ดูดิ ของเทรเทรวาเฮ้ยไอ้นี่อยู่ข้างล่างไอ้คามาโดะทันจิโร่
Our turret is under attack.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว รอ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 สวนนะครับคนดูนะ
An enemy has been slain.
รอจังหวะดีๆ กูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงต้องโดนส่งหญิงกูแน่ๆ <laughs> กูจะถีบแท้กูจะถีบแท้
あー、だる。
เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะปวดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
まだこっちは
นี่สวย
Has been slain. An ally has been slain.
วู้ อืม ต้องเอา physical attack ก่อนนะครับคนดูนะ เย้ยน่าจะตีเมื่อกี้นี้ ฟิเซอร์มันอยู่คนดู มันก็ยากอยู่นะครับถ้าจะแบบจะรอบรอบจัดการมันอะ
Executed.
เอ้ยใครโดนโอ้ชิโนบุโดนป้อมตี
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งจะเอาว่ะแม่งจะเอาจัดจัดคนดู
まだこっちはEnemy has been slain.
อืมอืมร่วงเป็นไงนะ โคตึงนี่แหละพลังแห่งมิตรภาพไปน้อง
Ally has been slain. Your team has destroyed the turret.
เอาดิเอาดิสวย
Executed.
จิ้ม อืมเกือบไปแล้วนะ
説教は終わりかよ。
อย่าไปโดนกล้วยมันนะคนดู
Rampage.
เดี๋ยวลื่น เอาว่ะมาดิ โนบาระนี่เราต้องเน้นในนี่เลยก่อนเลยคนดูเน้นตีไวก่อนนะ กับ damage นะ physical damage กายภาพนะ ผมรอเก็บถั่วเซียนนะครับถั่วเซียนกลางมีคนเก็บยังวะเก็บไปละ
スカウトされたらどうしよう。
กูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงต้องดวงจงจริงกูเนี่ยกูได้ถีบแท้กูได้ถีบแท้ป้อมเลยลงป้อมก่อนเลย
Executed.
โอ้โห อ้าวอันตีวืดนั่นน่ะ โอ้ยเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราบวกแล้ว สวย
Unstoppable.
โอ้ ดิตันก่อน
我慢比べしよっか。
สวย
Killing spree.
โอ้ย ไอ้นี่ก็แรงโพส
Our turret
skill มันน่ะเวทอะ
is under attack. Shut down.
โคตรแรงแม่งตุยเย่เลยกู <laughs> ตุยเลยครับคนดูฟิ
Our turret is under attack.
เซอร์แม่งโหดจัด ฟิเซอร์ skill มันแรงนะครับ skill หนึ่งมันน่ะ ผมต้องออกพวกกันเวทมันนะฟิเซอร์มันเวทนะครับเฮ้ยสวย
Our turret
เอาว่าเอา ว่าทามาโดคาจิโร่
is under attack.
ตันไม่ให้ได้เพื่อนสวยสวย
Our turret is under attack.
โอ้มันบวกในป้อมเลยนารูโตะแตกเลยครับอย่างนั้นน่ะฮะ
Godlike.
บวกในป้อมก็แตกไกลเลยครับบอกเลย
私って
Our turret is
มาตาชิวะ
本当に恵まれないのね。
under attack.
การบนหน่อยเพื่อน อ้าว โอ้มึงกล้ามากเลยนะ
Our turret is under attack.
มันกล้าจัดเลยคนดู
Our turret is under attack.
อ้าวแม่งเลยสับผิดด้าน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อืม เออ เอาดิ เอาดิ สวยดีด
An enemy has been slain.
ไป เย่
Legendary!
เนี่ยกลัวฟิเซอร์มาหลอยผมเนี่ยแหละคนดู อ้าว ของมาแล้ว อิ่มอิ่มขอถั่วเสียนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยถ้าผมดีดไม่ผิดตัวนี่ผมได้ฟิเซอร์ด้วยเลยนะ แม่งไปดีดใส่คลิปเฉยเลย skill สอง
Our turret is under attack.
เอาป้อมก่อนเลย กู
Your turret has been destroyed.
โอ้
Legendary!
เอาดิเอาดิคุยกาล่ามา
我慢比べしよっか。
สวย เอาดิเอาดิเอาดิตายลงซบซ้ายกันไม่รอดบอกเลย
Enemy has been slain.
เอาดิ <laughs> ตึงจัดจัดตึงจัดจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมรีบเอาป้อมบนก่อนแล้วกัน
An ally has been slain.
เนี่ยมันรอจังหวะใส่ผมนะนี่คนดู Regenerated สวยสวยสวย
Killing spree.
ล่วง <laughs> อุ้ย อ้าว
Legendary.
สวยติดตันดิล่วง ล่วง
An enemy has been slain.
เก็บสองครับคนดูคนนะ ผมบอกให้
Your team has destroyed the turret.
ล่วง ป้อมมึงไปหมดอะบอกเลย เนี่ยผมชอบไอ้โนบาระกับอิชิดะนะท่านผู้ชมนะโนบาระนี่จะตีแบบว่าเก็บคำสาป วิญญาณเรื่อยๆเห็นไหม
An enemy has been slain.
แล้วมันจะแบบเปิดโหมดแดงได้นะครับ ถ้าเราใช้ skill สองอะ
Legendary!
แต่มันจะมันจะเพาะเป็นตัวฮีโร่อย่างเดียวนะ เอาดิเอาดิ สวยสวยป้อมแตกป้อมแตกนะบอกก่อนเอาป้อมก่อนแล้ว
Team has destroyed the turret.
ปั๊บอ้าวแทนที่จะบิงหนีโอ้ย
Down.
บิงเข้าไปทำไม
Executed.
อุ้ย <laughs> ไปว่าไปว่าโคตรีโคตรึง
Been slain. 私は強くなるんだ。
วาตราชิวะ
そのためなら何だって。
Our turret is under attack.
โอ้ยมันมันดันป้อมบนเราแตกแล้วนะนี่คุณดู นะ
Your turret has been destroyed.
ผมใส่ป้อมมันไปสองป้อมมาบอกเลย อืม ประสาทสัมผัสมันไวยังไงไอ้นี่ เอ้ยเอาดินี่เห็นไหม เปิดคำสาปแดง
An ally has been slain.
ผมอยากไป ดันอยู่ตรงอื่นบ้างนะคนดู โอ้กลางลงโอ้กลางแม่งอย่างเยอะจัดเลยอะ ได้อยู่เพื่อนมา เฮ้ยใครเข้าบวกวะ ใครสอนพี่ไปคนเดียวเลยเหรออย่างนั้นน่ะ
An ally has been slain.
นี่ ดีดสวย
An enemy has been slain.
นี่เอาดิเอาดิตายหมดอะบอกเลย โนบาระโนตึงมานี่เท่ากับตุย
Double kill.
มันขึ้นบนมันขึ้นบน หาจังหวะดีๆก่อนนะครับผมไปล็อกเลาะป่าก่อน อยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ
Your team has destroyed the turret.
เอาว่าว่าดูเลือดชิวๆสวย อืม อินเชนกลางผมว่านะผมว่าเราควรดันกลางว่ะให้มันแตกไป สวย
説教は終わりか
สวย ตาย ไม่จำเป็นครับโอ้
Legendary.
ทันจิโร่ไอ้อร่อยเลย ไม่เก็บอันตีไว้ใช้กับตัวอื่นมั้งไง สวยแตกอืม
Legendary. Double kill.
ป้อมแตกต่อนะบอกก่อน บนมันบนมันตุ๋ยเพื่อนเราอยู่นี่หว่า
Your team has destroyed the turret.
อ้าวตาย
Legendary.
ปีเซอร์ล่วง
説教は終わりかよ。
ปีเซอร์จ้องจะเล่นคุณ แตกนะ
Your team has destroyed the turret.
ปั๊บ เป๊ะ
Killing spree.
ดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้วโนตึง โอ้ ปั๊บ
我慢比べしよっか。
นารูโตะมาว่ะอิโนสุกิอิโนสุกิ เอาดิเอาดิเอาดิ
説教は終わりかよ。
ตายตายตาย ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงอะนารูโตะแม่งตัวปลอมเยอะชิบหายเลย
Been slain.
ว้าโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เก็บสามคนดู triple kill ถ้ารู้ถ้าฟิเซอร์ไม่มาแจมนะตายหมดนะท่านผู้ชมอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม
Kill. Double kill. Executed.
Jump Assemble นะเกม MOBA ห้าปะทะห้านะครับจากอนิเมะเรื่องดังหลายเรื่องเลยนะท่านผู้ชมนะโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตรกอเจอกันใหม่คลิปหน้า
Your team has destroyed the turret.
bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิ สิบเปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย